เคยลองกลับไปคิดถึงนิทานที่เคยฟังตอนเด็กๆกันไหมครับว่า เอ๊ะ เรื่องเล่าง่ายๆ พวกนั้นน่ะ มันอาจจะมีข้อคิดอะไรที่ลึกซึ้งกว่าที่เราเคยเข้าใจซ่อนอยู่ก็ได้นะ วันนี้เราจะมาลองแกะรอยความหมายของคำว่ามิตรภาพกันครับ ผ่านเรื่องราวที่น่ารักมากๆ ของกระต่ายตัวหนึ่ง ลูกแมวอีกตัว แล้วก็สายรุ้งมหัศจรรย์ครับ แล้วอะไรล่ะครับที่มันสร้างมิตรภาพที่แท้จริงขึ้นมา เป็นคำถามที่ฟังดูเหมือนจะง่ายนะ แต่พอให้ตอบจริงๆ เนี่ย ยากเหมือนกันนะเนี่ย คำถามนี้นี่แหละครับ จะเป็นเหมือนหัวใจหลักที่จะพาเราไปสำรวจเรื่องเล่าเรื่องนี้กัน ลองเก็บคำถามนี้ไว้ในใจก่อนนะครับ แล้วเดี๋ยวเรามาหาคำตอบด้วยกัน เอาละครับ เรื่องราวทั้งหมดของเราเนี่ย มันเริ่มต้นขึ้นในทุ่งหญ้าที่ดูสงบมากๆเลยนะ ที่นั่นเองเราจะได้เจอกับตัวละครเอกของเรา เป็นเพื่อนตัวน้อยขนปุย ใช่แล้วครับ เขาคือบันนี่ กระต่ายน้อยที่ร่าเริงสุดๆ ลองนึกภาพตามกันดูนะครับ ในทุ่งหญ้าที่ดอกไม้บานสะพรั่งเลยนะ มีกระต่ายน้อยตัวหนึ่งชื่อบันนี่ ใช้ชีวิตอย่างมีความสุขสุดๆ แสงแดดก็อุ่นๆ ลมก็พัดมาเบาๆ คือทุกอย่างมันดูสมบูรณ์แบบไปหมดเลย แต่ก็นั่นแหละครับ ความสงบสุขแบบนี้กำลังจะมีบางอย่างเข้ามาทดสอบในอีกไม่ช้านี้ และในตอนนั้นเองครับ ท่ามกลางความเงียบสงบ ก็มีเสียงร้องเบาๆ ดังขึ้นมาว่า ช่วยด้วย ได้โปรด ฉันติดอยู่ โห เสียงเนี้ยเนี่ย มันไม่ใช่แค่เสียงที่ดังขึ้นมาเฉยๆ นะครับ แต่มันเป็นจุดเปลี่ยนเลย เป็นจุดที่ทำให้บันนี่ต้องตัดสินใจเลือกระหว่าง ความสบายของตัวเอง กับการยื่นมือเข้าไปช่วยเหลือคนอื่น พอเขาไปดูใกล้ๆนะครับ ต้นตอของเสียงนั้นก็คือ ลูกแมวตัวเล็กๆ นี่เอง ชื่อว่ามิกุ สภาพของมิกุตอนนั้นคือแบบน่าสงสารมากครับ ตัวไปติดอยู่ในกิ่งไม้ที่มีหนามแหลมๆเต็มไปหมดเลย แล้วนี่แหละครับ คือภาพที่บันนี่เห็นอยู่ตรงหน้า พอเจอสถานการณ์แบบนี้เข้าไป คำถามคือ บันนี่จะทำยังไงต่อล่ะ การตัดสินใจของเขาในเสี้ยววินาทีนี้แหละครับ คือจุดที่สำคัญที่สุดของเรื่องนี้เลย คือบันนี่ไม่ได้ลังเล หรือหยุดคิดถึงตัวเองเลยแม้แต่นิดเดียวนะครับ เขาวิ่งพรวดเข้าไปช่วยทันทีเลย จุดนี้น่าสนใจมากๆนะครับ มันเหมือนกับจะบอกเราว่า บางทีความเมตตาที่มันแท้จริงเนี่ย มันอาจจะออกมาจากสัญชาตญาณ เป็นปฏิกิริยาแรกก่อนที่เราจะเริ่มคิดถึงเหตุผลหรือผลประโยชน์ด้วยซ้ำ แล้วการช่วยครั้งนี้เนี่ย มันก็ไม่ใช่แค่วิ่งเข้าไปแล้วจบเลยนะครับ มันมีขั้นตอนของมันอยู่ ลองดูสิครับ 1. คือได้ยินเสียงร้อง 2. คือรีบวิ่งไปที่พุ่มไม้ 3. คือต้องใช้แรงผลักหนามแหลมๆพวกนั้นออกไป เจ็บตัวเองด้วยนะ และ 4. ในที่สุดก็ช่วยเพื่อนใหม่ให้ออกมาได้สำเร็จ มันทำให้เราเห็นภาพชัดขึ้นเลยนะคะว่า ความเมตตาเนี่ยมันไม่ใช่แค่ความรู้สึกนึกคิดเฉยๆนะ แต่มันคือการลงมือทำจริง ๆ ที่ต้องใช้ทั้งความพยายามและความกล้าหาญเลย เอาล่ะ หลังจากที่การช่วยเหลือเสร็จสิ้นไปแล้ว เรื่องมันยังไม่จบแค่นั้นครับ เพราะบางทีเนี่ยนอกเหนือจากการกระทำแล้วคำพูดที่ตามมา มันก็มีความหมายที่ลึกซึ้งไม่แพ้กันเลย มาดูกันต่อดีกว่าครับว่าเกิดอะไรขึ้น มิกุพูดว่า ขอบคุณมากนะ ถ้าไม่ได้เธอ ฉันคงหนีออกมาไม่ได้แน่ๆ โห เป็นคำพูดสั้นๆ นะครับ แต่ความรู้สึกนี่มาเต็มเลย คำขอบคุณของมิกุเนี่ย มันไม่ใช่แค่การพูดลอยๆ นะ แต่มันคือการยืนยันเลยว่าสิ่งที่บันนี่ทำลงไป มันมีความหมายกับชีวิตของเขามากจริง ๆ และเนี่ยแหละครับ คือจุดที่เราจะเริ่มเห็นนิยามของคำว่าเพื่อนที่ชัดเจนขึ้นในเรื่องนี้ และนี่แหละครับ คือแก่นของเรื่องราวทั้งหมดเลย มิตรภาพที่แท้จริง มันคือการช่วยเหลือใครสักคน ในตอนที่เขาต้องการเรามากที่สุด คือมันไม่ใช่เรื่องของการไปเที่ยวเล่นสนุกด้วยกันอย่างเดียวนะ แต่มันคือการอยู่ตรงนั้น การปรากฏตัวในวันที่ใครบางคนกำลังลำบาก และต้องการเราจริง ๆ เคยรู้สึกไหมครับว่า เวลาที่เราทำเรื่องดีๆ เนี่ย บางทีโลกก็เหมือนจะตอบรับเราด้วยเรื่องสวยงามเหมือนกัน และในเรื่องนี้ก็เหมือนกันครับ การตอบรับที่ว่าเนี่ยมันมาในรูปแบบของภาพที่สวยงามมากๆบนท้องฟ้า ใช่แล้วครับ สายรุ้งนั่นเอง คือในขณะที่ทั้งสองกำลังเดินกลับไปด้วยกันอยู่นั้นเอง จู่ๆบนฟ้าก็มีสายรุ้งที่สว่างสดใสมากๆ ปรากฏขึ้นมา มันเหมือนกับว่า ธรรมชาติต้องการจะร่วมเฉลิมฉลองให้กับมิตรภาพที่เพิ่งเกิดขึ้นใหม่ ๆ นี้เลยนะครับ เป็นภาพที่เหมือนจะบอกว่า เฮ้ย สิ่งดีๆ ที่พวกเธอทำน่ะ มีคนเห็นนะ นะมันไม่ใช่แค่สายรุ้งอย่างเดียวนะครับ บรรยากาศรอบๆตัวเนี่ย มันดูเหมือนจะสดใสขึ้นมาทันทีเลย แสงแดดก็ดูอุ่นขึ้น ดอกไม้ก็เหมือนจะบานสวยกว่าเดิม ซึ่งมันก็เป็นภาพสะท้อนที่สวยงามมากๆเลยนะครับว่า พอเราทำสิ่งดีๆ ให้กับโลกรอบตัวเรา โลกก็มักจะมอบความสวยงามกลับคืนมาให้เราเหมือนกัน ทีนี้ถ้าเราจะลองมากลั่นเอาข้อคิดสำคัญสำคัญจากเรื่องนี้กันดูนะ ผมว่ามันมีอยู่หลายอย่างเลย อย่างแรกเลยก็คือ มิตรภาพเนี่ยมันพิสูจน์กันด้วยการกระทำไม่ใช่คำพูด อย่างที่สองก็คือ ความเมตตากรุณาเนี่ยมันสร้างความสวยงามขึ้นมาได้จริง ๆ นะ ทั้งในใจเราและโลกรอบตัว แล้วก็ความทรงจำดีๆ ที่เรามีร่วมกันเนี่ยมันทำให้ความสัมพันธ์ยิ่งแน่นแฟ้นขึ้นไปอีก และสุดท้ายที่สำคัญมากๆเลยก็คือ การกระทำที่ดูเหมือนจะเล็กน้อย บางทีมันก็เปลี่ยนทุกอย่างไปเลยก็ได้ และหลังจากวันนั้นเป็นต้นมาครับ ทุกๆ ครั้งที่บันนี่กับมิกุ เงยหน้าขึ้นไปมองท้องฟ้าแล้วเห็นสายรุ้งสำหรับพวกเขาทั้งสองคนแล้ว มันไม่ใช่แค่ปรากฏการณ์ธรรมชาติธรรมดาธรรมดาอีกต่อไป แต่มันได้กลายเป็นสัญลักษณ์ เป็นเหมือนเครื่องเตือนใจซึ่งกันและกันว่า ไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้น เราจะอยู่เคียงข้างกันเสมอ เรื่องราวของบันนี่กับมิกุก็จบลงตรงนี้แหละครับ แต่ผมว่าคำถามสำหรับเราทุกคนมันอาจจะเพิ่งเริ่มต้นขึ้น ลองมองย้อนกลับไปในชีวิตของเราเองดูสิครับว่า อะไรคือการช่วยเหลือในพุ่มไม้หนามในเวอร์ชั่นของเรา การกระทำเล็กๆ แบบไหนที่สุดท้ายแล้วมันได้สร้างมิตรภาพที่ยิ่งใหญ่ และสำคัญที่สุดในชีวิตของเราขึ้นมา ก็เป็นคำถามที่น่าเก็บไปคิดต่อดีนะครับ